สบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีตอนแปดโมง ตอนนี้นะค่อยว่าสิไปเอาซีนหมูทุกคน เขาหุ่มอยู่บ้านหั้นนะ ยามนี้แบบอีเมียกินเขาก็เลยหุ่มหมูนะ เราเอาน้ำขาวพูดนึงปะ ไปกับเบาโนนั้น สบายดีด้วยค่ะ สบายดีไหมขี้ให้เลย <laughs> ปะไปเบิ่งกันทุกคนเพิ่นก็คือๆนี่นะ นี่คนก็ได้มาฮอดแล้วทุกคน เขาเจ้าเพิ่นกำลังโคนะเอ็ดเป็นพูด มันหลายเนาะ สบายดี <laughs> เอ้ยก็มายายก็มาเฮ็ดเด้อทุกคนเลย
เอาแล้วนะ
เฮ็ดหางกังแหน่ทุกคน หางแบบโคสัตว์แบบนี้นะ ทางนี้เนี่ยเขาเจ้าเพิ่นกินของแก้มทุกคน กินเลิศ
ขึ้นมา
เชี่ยวชาญนำเขาใกล้นี่เชี่ยวชาญครับ
เออซีนใหญ่อะเลย
เฮ้ย
ปาดแคะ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 
มือสิบมือสิบ
ทางนั้นน่ะเป็นผู้ซอยทุกคนเลย ทางนี้น่ะเป็นผู้ปาด
แกกินทำนี้เถอะเหนียวกับคมมาหลด กินตายไม่รู้เหนียวหญ้าตายไม่รู้กระดกรอนเลย กระดเออไปอยู่ขึ้นตลอดเลยใช่ไหม ไปไปพวก ไปเลย
ทางนี้นะเขาย่างมือสะบอน
นี่นะห้าวนม
อืม
ห้าวนมมาแล้วกับอันไปเลยมันตับมันบ่ เขาจะซื้อเลือกเตะกับหางมัน
เออ หนังเนาะหนังก็มี
แดงอันนี้ชาตัวนี้
ว่าย่างขาหนึ่งพี่น้อง ย่างย่างขาหนึ่งกายนั้นนะซอยแล้วแล้ว
โอ้ยแม่ละลุดไปเชื่อมือเขาจับ
อ่า นี่ยังนะ อันละช่องอันละช่องนั่นดิ
พี่อายเพิ่นก็มาโคเลยทุกคนเลย <laughs>
อีอายบ่
พี่อาย
เอิ้นบักอ้ายไว้
เนี่ยมันคล้ายๆกับโคว่าโค โคข้าวของเฮาอ่ะโคข้าวเฮาคือเดียว
เออเนาะ
ตัดตัดที่โคหันนั่นแล้ว
<laughs>
อธิบาย ว่าน้ำมันมีน้ำร้อนลื่นตัวนี้คัดออกเข้าเด้ ไฟมีไหมอันนี้
ปอดไปขายไปเลย เขาโฆษณาขายปอด เราล้านทอง ข้างหนึ่ง
ถ้าอยู่ไทยกิโลหกสิบบาทไง มดพกหกสิบบาท
ที่โตปอดคนหน่อย
จุน่าเขาเฮ็ดผมก็ว่าการก็ว่าผู้พี่
ปอดมันบ่นี่นะ
ใช่นี่เลย ปอดแปดๆเลย
นี่ก็ใช่มันอันนี้เขาล้างเลย
เครื่องในเลยใช่นี่นะ
ตับกันบ่
เออใช่ลูก เออ
นี่ก็ตับ
เจ้าสอง เริ่มเห็นเจ้าเอ็ด
เจ้าหากระดึกเนาะ
ก็เลยยาพริกพริกมาเนี่ย
โย มันไปน้ำหมูนี่ จะได้ทิ้งมานะ
นี่ก็ซีนนะนี่แห้งนะนี่ ซีนเหนือเพิ่น
อยู่ได้เลยจะมือถึงได้ นี่
อันนี้นะเขาเจ้าซอยแล้ว ยังอยู่กระซับนะ
คือกูยืนนะยืนนะกูคือไม่ได้กิน กูยืนนะมึงปีก็ละกูกูกูไม่ได้กิน เฮ็ด ยิ่งได้
อยู่เทิงนี่เขาล่ำมูว่าอยู่เทิงนี่เนาะ
อิ่มลงอิ่มเลย
อิ่มเลย
แม่สั่งเอา
น้ำเดียวแน่ชูสองคนหรือว่า ย่าแล้วย่า
อีฮ้อนนะแล้วหูดังหวาน
เอาแล้วกินนี่แล้วว่า มาแล้ว
สุกแล้วทุกคนเลยอันย่างมัน
อิ่มก็เป็นเดี๋ยวเห็นอยู่ก็ไม่ได้ขึ้น
ซีนมันเลยคือมัน
เอานม
เอานม
มันก็ไม่อิ่มล่ะ
อิ่มก็เป็นดิ
เหม็น
ซิมซิม ซิมได้เด้อ
เอาแล้วแหละก็กินอยู่ว่ามึงก็ดี
ตูดก็
เชื่อมาควิดจะมาสั่ง
เธอก็มีเธอมันก็มีเป็นจะกินล่ะแนวมัน
หมดต้มมึงกิน
ต้มกับแห้งคักกัน เออ วาง ดังไผ่ขาวซื้อ กินได้ ท่านได้ลองเบิ่ง
เป็นไม่ได้
อื อืม
แม่นความแบบนี้
กลาง
แซ่บบ่พี่
เออเอาไหม
ปลาตอนนี้มา
ยังยังไม่อื่นซ้ำ แซ่บ
ลาบเลิศ
อื
เจอซีทุกคนเลย
ม
น้อยมาตรงยา
อ่า
ตัวสั่งซอยดังกิน
เยอะมากินอยู่
กะทิกะทิกินแล้วมาเฮานมแล้วล่ะ
ไปถามนะ
กินด้วย กินด้วยที่ กิน
เมื่อเลย
กินด้วยล่ะ
นี่พยางไง
มันฮ้อนมันปลาเตา
เคียวเคียวแล้วเคียวลงวัดนะ เฮ็ด
ลงเพื่อกรรมฐานก็ไปแล้ว
อืม
วัดแล้วก็อันนี้คู่มาแล้ว อันนี้เล่ก็มา อันนี้คู่นี่จะไปต่อแล้วอันนี้คู่บ้านเฮาก็มา
เออ
อันเธอนี่นะใช่หรือพุงนี่นะ
ใช่เขาเช้านะ
ใส่ของเช้านั้น
ใส่ข้าวซา
ไม่บางๆนะพ่อ
เดี๋ยวซิมก่อน ไม่ใกล้นะเผาก็กินอันนี้นะก็จะจิตใจ
กินไหมเจ้าวันตานี่กินไหม ชุดเด็ด โอ้ยพี่
โอ้มาแล้วมาแล้ว
นี่กินไส้เกี๊ยวพุ่งนั่น
จอกไปเลยนะ
ไส้เกี๊ยวพุ่งชิมมึงนุ้ย
สองร้อยพูดเลย
ผู้เขาไปเติม
นั่นว่ะ
ผู้เขาไปเติม
ไม่ได้ เฮ็ดอะไรขึ้นได้
มาทำช่วยทำกินอันนี้นะ เริ่มแซ่บบ่ เออ
ลงเบิ่งชื่อ
เขาช่วยแล้วแล้วบัดนี้นะได้มาปั่นทุกคนบัดนี้นะ ให้ปั่นน้ำเขาได้ได้ได้ติ้งนึง ปั่นพูดปันนี้มัน
เช้าไปเนี่ย เช้าเอ็ดไปเนี่ย
ไอ้เคอเดียวก็ได้เป้
หนังวงเวยังจูเดียวอยู่
นะพี่เลยใช่ยุดเตอร์พยางพูดนะ
ใส่สามไปเนี่ย
มันมัน เจ็ดเขาเลยงอเมียมันเชิงกีเตอร์นี่ก็ไม่เป็นปื้อเอา
ชูได้กับไหลกันนะกระโดดเอ้ยฮีก็เอา
เคยอยู่แล้วแล้วทุกคนเลยปั่นนะ จะพูดว่า จะพูด
เก้าสอง
เศร้าสองเศร้าสองพูดด้วยทุกคน
เกียร์เอา ห้ามไม่ปิด ไอ้ ไอ้ เจ้าเกียวนั่นเนาะ ไอ้
นายคันหลังเบิ่งคักใช่นายไปได้
นี่เลิกไปใจเป๊ะๆนี่นะ
น่าหู หาชิ้นมาเชื่อได้ยาวนี่นะ มันลายมันมันแตกแกงเลยเลย
ดีแล้วมีมี
ที่ ชื่ออะไรมา มันกระจายพี่ละมันนี่
ชื่ออะไรกี่น้อง
เออตั้ง
สองสามสี่
เดี๋ยวไม่ใช่พูดนะพูดลายนะพูดนะ เอาเล็บมันน่ะเอาชื่อ
นั่นลายแล้วแต่มันเป็นแต่มัน
เจอโลด
ยากกระชองชา
กินรถห้ามือเด้อ
จักละพูดลายค่อยชิจักละ จักละค่อยพูดลายเห็นจักละเห็นละเห็นละพูดตรงทางละ
สี่ แปด
เอาโลด เจ็ด
ปันปอดมันนี้นะ
ตัดสินใจแล้ว
อะไรเจ้าพวกเอาละอันนี้นะ
เล่นสีเซ็กซี่
เอาพูดเลย
มักแล้วบ่เคยเปลี่ยนเว้ย เดี๋ยวตะกี้ลูกผู้ชาย เดี๋ยวเด้อเชื่อนี่เด้อแต่เด้อ
โอ้ยนั่น
ผู้ปั่นกับปั่นผู้เอากัน
เออ เออพูดนั้นเลย
แปด
เออเดี๋ยวเอา
เอาพูดเลิก
ขึ้นเนี่ย
เฮ้เพ่เพ่หลุดมือแล้วนะ ตะบ้าหมอนี่ เอานั่งเอานั่ง
สอง
ว่าเอาได้
สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
เอาไปนะ
ปั่นแล้วแล้วบ้าง
โอ้ยน่า
เดี๋ยวเอาพูดนี้เลยทุกคนเลย
ไม่แล้วเอาไป
เก้า
พูดนี่เลยทุกเชื่อ
แล้วก็ไปจะพอดกว่า
เก้าสองครบเราไม่ได้แล้วแต่เก้าสองนะเขาเฮ็ดเนาะตามมัน
ใช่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  ใช่ใช่นี่พูดตรงข้างนี่พูดแต่
ใช่หนู
กูคิดเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้ย
เอาตัวนี้ละขอสิ
สี่ใช่
เฮ้ยยืนเพื่อเอาไปเป๊ะก็กว่า
ห้าใช่ หกใช่
โอเค
โอ้ยช่วยไปแต่ขี้เด็ก
เจ็ดใช่
ไปเดา
แปด
ใช่
มันเลย
เก้าตัวนี้เนี่ยเด้อเก้านะ
ย่างย่างพี่ย่างย่าง
สิบ
ไอ้พุทธยังหมดนะ
จะเรียกพ่อให้เป็นยางนะ
พุ่งมาไม่พุ่งนะ ตัวนี้เพ่เพ่ย่างเพ่
หก
เอาละขอเถอะได้
เจ็ดทำไทยมันซื้อแล้วนะ
แปด
กูจะบ่มีแล้วล่ะ
ได้หรือเปล่า
มาส่งมา
แล้วแล้วบัดนี้นะ เอาเพื่อเอามันแล้วบัดนี้
แม่นี่
เอาแล้วบ่เจ้านะ ซิโล
น้อยกระเทียไก่ไปแล้ว
ของคู่ นี่คือ
ตอนนี้ลายก็มูนะ
โอเควันนี้ทุกคนเดี๋ยวขึ้นหาอยู่เฮ็ดกิน เฮ็ดอยู่ให้กินแต่เฮิรนไม่ได้ทุกคนเลย ทีมการ อันหลานเอาขึ้นละ สาวกู้เพิ่นยิ้มเมื่อกี้ ตอนนั้นละเคยเฮิรนเคยเดียวนึกทุกคนเอ้ยเฮิรนนะ อืมทีมเราก็ได้ประมาณนี้ทุกคนเลยเดี๋ยวเขาเทาะกระตุก เทาะซื้อกระตุกเบิ่งว่า อ๋อมันหลายไม่มีซีนเลย มีแต่มันทั้งหมดทุกคน
จะชื่อมาปะเดือบ้านให้แม่
พี่มี่อ่ะ อ๋อ อะไรวะ มีตอนนึง
อะไรแล้ว
กระดูกมันภาคคืออีแม่ ซีนมัน ว่าอีแม่คลำทุกคนเลย อันนั้นมี ครับ โอ้ พูดถึงเลยยายพูด โอ้ ตามีด
อะไรเอาพลงวัดนี่จ้ะ
พี่มี่
เอาโหมันเขาไม่อันนั้นว่าไม่มา อะไรให้ไม่ช่วยหลังโห ไม่เป็นนะ หมูหุ่มก็เดี๋ยวม้างไม่โทนะ
ยังกับซื้อเอา ชิ้นกับมาแตะพูเห็นแล้วก็บิได้แก้เลยทุกคนเลย มาแตะพูเห็นแล้วก็ลงไปเอาชิ้นเลย ไม่เห็นที่พวกเฮาก็รอ น้ำมันน้ำมัน น้ำมันหมูได้กินได้ อันนี้แม่นโออิชิน้ำมันหมู
น้ำมัน น้ำมันหมู
เออน้ำมันหมู
น้ำมันบอก อันเตอร์ เดี๋ยวอันดูเนี่ย
น้ำมัน
น้ำมัน
น้ำปลา
น้ำปลา
ใช่ น้ำป่า สบายดีทุกคน มันไม่น่า น่าจะได้ซอยซอยแล้วก็จูนกินกับตำบักหุ่ง
เอาจะเลย
เพราะว่าชิ้นมัน ชิ้นมันมีนี่หลายไปเลยแล้วก็ แบ่งเฮ็ดเพลนะทุกคนเอ้ยเพลลงวัด เพราะว่าเพลมาฮ้อน ฮ้อนเฮินเฮา
คุ้มห้า
หมดคุ้มละ อันเพื่อนนี้นะของแก้มมาบ่ ชิมก่อนทุกคนเลย มันมีอันจำ จำโลดมันแซ่บมาก อันนี้บ่อนแกงของวันนะ
นี่ละแกงเอาไว้ นั่นเลย ก็
โอเคทุกคน หนังมัน เจ้าลายนะหมูนะมีแต่มันกับ หนัง ชิ้นมันนะมีลาย
ลายก็เวลาพูด ลายเรียนลอง
มีชมกับแสนนึงเลยเนาะ
เสียเงินเป็นเสียเงินมากเลยนะ
ลายมีแต่ชิ้น เดี๋ยวจังหน่อยค่อยกะสีอัน ซอยมันนี่จูแล้วทุกคนเลย จูนกรอบๆกินกับตำบักหุ่ง ตำมาคิดเสื้อแกงก่อนทุกคนเลย อากาศร้อนขนาดทุกคนเลย ร้อน แกงลงเพจแน่ทุกคนเลยเจาะอันนี้ ว่าชิ้นหมูมันกะหน่อยนึง โอเค ได้ละ อันนี้เนาะพักพักพักซื้อโมละเขาซื้อเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคนเลยโหจิเคอร์แล้วก็เบอร์ขี้หูดโหค่า เครื่องที่แก้ข่าวนะซื้อหมดแล้วเลย ยังแต่มาคิด อืม พอดีเสื้อหมดนี่นะทุกคนเลย อันนี้นะ ส่วนที่เหลือนี่นะซอยเอ็ด จูนกินกับตำบักหุ่งทุกคนเลย จูนเว้น ตอนแรกนี่นะบ้าวเชียน พาอีแม่ไปห้องหมอทุกคนเลย น่าจะ จูนมาแล้วเลยขันท่านกับจูนทุกคนเลย เพราะว่ารถ อะนะ รถเขาพาไปนะ ตอนแรกประมาณบ่ายโมงว่านี่ก็สิบ สิบเอ็ดโมงทุกคน การกันรถ นี่ก็พัก พัก เดี๋ยวมาคู่กันมานี่ โอ้ยเข้าไปก็น่าทุกคนเลย โอเคทุกคนเลย อือหือชวกชวกชวก โอ้มันสุกก็จังหน่อยทุกคน จัง เอาน้ำเจอ